เอาไป มึงเอาอันนี้ดีไปกูดิอย่ามาขอมึงมาขอปากกูวายอันนี้อันนี้อันนี้ไม่โลกไม่เออมาติดตากู
เอาเลยไหมอ่ะ
เอา
เอานะ
ห้าเปิด
รบกวนฝั่งนี้ค่ะข้างหลังเขาจะไม่เห็น
เอาใส่ดินไป
ลงหมดแล้วครับ
ลงหมดแล้ว
ลงหมดแล้ว
แล้วในก็ยืนอันไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหน
โยงไปได้ใช่ไหม
อันนู้นใส่ที่ลงไป
หมดแล้ว
เอา ลงมือ จับให้หมดทุกคนใส่ดิ้นมาแล้วจับ ถึงออกไป ถึงออกไปถึงออกไป
ปล่อยไปค่ะปล่อยไปเลยค่ะปล่อยไปเลยนะคะไม่ต้องถือไว้นะคะลูกกลมๆขนาดนั้นนะคะปล่อยไปเลยค่ะปล่อยไปเลยจะได้ถึงหมด พี่ต้องนั่งลงนะคะตรงนี้ ไม่ใช่ปล่อยไปเลย
ใส่ดินมาแล้ว
ยังค่ะยังค่ะ
กลับมายังกลับมายัง
สักครู่ค่ะ
กลับมาเลย
เอาวันไงมาอันไงกัน
ถ้าไปยกหน่อยยกข้างบนมาหน่อย คนไหนมีแรงยกมาให้หน่อย
เนี่ยเหรอ
ใหญ่
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยว มันหนักมากค่ะ
เอกได้แล้วเอกได้แล้ว ยกไป มาตรงนี้ตรงนี้
ทำไมไม่เอาขันนู้นอ่ะ
เดี๋ยวนะปล่อยปล่อย พี่ลำลอยพี่
คนประมาณเท่าไรได้ ฮะคนประมาณเท่าไร ฮะ
ประมาณ1,000ค่ะ
เรือ
1,000ค่ะ
พันเรือ
นี่มันทุ่งกี่ทุ่งหนึ่ง
เรือลอยหนึ่งพันหนึ่ง มาพันหนึ่งมาแจก
เดี๋ยวนะลงนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว แก้ว
แม่นะ
เอาไอ้ เรือไม่ถือ พอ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 ลูกพอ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 ลูกโอ้พอพอลูก แล่ไปข้างเบิ้ลนะ
แหล่ข้างบนด้วยแล้ว
หล่นมัน
พ่อลูกพ่อ
ลงกดก็ดูดิ
ดูได้แหล่ข้างบนเลยพระอาทิตย์ต้องกดไหม
ลงกดไหมครับ
ฮะ
เห็นไหมเห็นยัง
นั่งครับ
ขอนั่งลงนิดนึงได้ไหมคะข้างหลังจะได้มองเห็นนะคะ บางข้างหลังนะคะขอนิดนึงนะคะ
ยังไม่เห็นยังไม่ขึ้น
เอานี่แต่หลวงพ่อแล้ว
ผมยัง
เอานี่ เอาได้เวลาแล้วไหม ได้แล้วเหรอ ผมจำนะ ผมทำอะไรไม่ได้เลยนะวันนี้นะ
วันนี้วันโอเค หัวโลก แรง
มึงเอาด้วยแต่ลูกอิ่มลง
ไปไหนอะ ตากันนะ
ติดตาเลย
ลองตามเอา
เอา มึงอย่าตัวซะ
มันตันไม่อยู่อ่ะ
โอ้
มันแรงอ่ะ ออกนะ
ออก เอา หันหน้ามาทางนี้
เรื่องดีมากก็โอ้ไม่ไหว มันนักอ่ะ
เอา มึงเธอ เอามึงถือ เอา มึงถือ แล้วกูถือนี่มึงถือนั้นเอา
เอาเลย
ชั่วโมงเดียวนะ อย่าดังดิ ของที่มึงเป็นลังอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ข้างล่างอ่ะ
เอามึงเอาไม้นี้ไปจิเอาถังมดนี้กูบอกไปมึงไปทำไป ไป
ลูกออกแล้วไหม
ไปตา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 มึงไม่ต้องถักกูตะกูตัวกู อีแกปีกายไปมึงไม่ต้องถักกูทำไมมึงเองวันนี้ ไปเอาไปทำไม่ดี มึงเวียนจากว่ามาได้นะ อย่าขายไปว่า
ขอทางให้เสียหน่อยครับขอทางให้เสียหน่อยครับ
พ่อไปสายมันไม่เกินอ่ะ
ฮะ
เอาสายไปว่า
เออ เอาไปละ
หลบทางนี้หน่อยหลบทางนี้ นึกว่าใคร
ยังแรงยังแรงยังแรง
ผมละพอ
ก็ครอบชั่วโมงเลยบอกกูนะ
ทางหลัง
แล้วหน้าไม่กูมือปี
ตรงๆเลย
แข่งด้านนู้นมีทิชชู่ป่ะ ขอทิชชู่หน่อยทิชชู่
59 นาทียัง
พอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
ลงเร็ว
สำเร็จไปแล้ว
พี่
สำเร็จแล้ว
ไอ้นี่พอแล้วซะเร็ว ดอกไม้ท่านโปรยมา
เอาไปแจกมา
ขอบคุณครับเอาดอกไม้ทำไมท่านโปรย
เอาตรงนั้นเนี่ยพานะคะ
ผ่านยกไม้ท่านเลย ให้ท่านโปรยครับ
อยู่ตรงนี้ตรงนี้พอทำนะฮะ
รบกวนตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ที่พระอะค่ะรบกวนที่พระ
เปิดทางนะครับ
มึงลงไปข้างล่าง
ครับครับครับ
พี่โจยกขันน้ำมันต์เลยค่ะ
เห็นไอ้โจทำไปหมดแล้ว
เอาไป
เอาเรื่องในเม็ดแล้วเราก็นำไปเก็บไปเราหน้าไปแจ็คทีหลัง
เอาไปแจก
เอาตัวไปเลย
เอาไปแจก
ช่วย
มึงแจกกันไปมึงแจกกัน
ผมดูครับเอามาแล้ว
ไม่แจกยังไม่ แจก
เหลือ
แจกนะคะยัง
มึงไปได้ยกขึ้นไป
ท่านครับท่านครับ
มึงไปได้ไป
อันนี้ผมทราบคน
พี่
เนี่ย
ไป
พี่ไม่แจกนะ
ไป ไปแจก
ยังไม่แจกยังไม่แจก
ยังไม่แจก
เ
ไหว้ครูไหว้ครู
เอาหมดเลย น้อง
เอกเอาฝาปิดไว้
ขอปิดนะ
เอก
นี่เอาพอไหมเนี่ย นี่ป่วยเอานี่ป่วย ไป พี่เอาไม่ป่วยเลยเนี่ยป่วยเลย
ไปเลย
พี่เอาป่วย นี่มาแล้วเนี่ยมาแล้วเทปมาแล้ว โอ้ เนี่ยมาแล้ว เนี่ยมาแล้ว
โอ้
เดี๋ยวสาวมาไว้ตรงนี้ก่อน ม้วน
กูนี่เดินไปต้องนั่งสักนิดได้มา
ได้
ได้แต่ที่เหตุการณ์วันนี้นะมึงแจกไปนี่ไป
ไหน
เอาไปนู่นกูทำที่ เอ๊ะรักมึงนะ
ม้วน
มีอะไรไหม
ขยับหน่อยขยับหน่อยขยับหน่อย ขยับหน่อยครับ
แจก
ปากกามีปากกาปากกามา เอาไม่ติดเขียนหน่อย พี่อย่าให้ตก
นั่นแหละเอกหยิบมา3-4 อันเลยหยิบมา3-4 อันเลย
หาปากกา
ครับ
เดี๋ยวเหรียญให้ใครคุมไว้หน่อยนะ
ครับ
คุมเหรียญหน่อยคุมเหรียญหน่อย
เองดูบนนะ เองดูบนนะ
ของที่อยู่ในนี้ห้ามใครหยิบไปนะครับ ไม่ได้อนุญาตห้ามหยิบนะครับ เดี๋ยวโอกาสหยิบนะครับ เข้าใจป่ะ ระวัง
จัดให้
สายสิญจน์เก็บเลยครับ
เก็บสายสิญจน์หน่อยนะคะรบกวนหน่อย
สายสิญจน์หมดเลยครับ
ถือไว้ก่อนนะครับถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนเอาปล่อยครับปล่อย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  ถือไว้ก่อนอย่าให้ตกนะครับอย่าให้ตก อย่าให้ตกนะครับอย่าให้ตก
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งเข้าไปครับ ขออนุญาตครับ ตรงนี้ก่อนครับ
สายสิญจน์
นะ
สายสิญจน์ปล่อยมาด้วยครับปล่อยมาด้วย ช่วยสายสิญจน์
คนทั่วไป ครับ ครับใช่ครับ
เดี๋ยวมาจากไหนมาจากไหน
เดี๋ยว
น้อยอยู่ไหนเดี๋ยวบอกพระประกาศให้ครูให้ยืนมาคนละคนแล้วก็ไหว้เดี๋ยวของ ยังใช่ไหมครูสมมติว่า มันเดี๋ยวน้อยๆก่อน เฮ้ยมันนานแล้วนานแล้วโอเคโอเค
นี่มาจากไหน ฮะเอามาทำไม เออ ไม่เอา มาจากไหน
ปล่อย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  พี่ช้างมาแล้วพี่ช้างมาแล้ว
เอาไปครับเอา
เอาไปก่อนเลยเดี๋ยวมาไหม เอาไปเลย
ปล่อยครับปล่อยครับ พี่เอกพี่เอกพี่เอก ข้างบนพี่ข้างบนเอาไปพ้นพ้นพ้น โอเค
ขึ้นมาขึ้นมา